ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับพี่นกอีกแล้วนะคะ ในช่องเพจ Bird Sick Life นะคะ สร้างตัวตนสร้างรายได้นะคะ เพจนี้ทำขึ้นเพื่อให้ทุกคนนะคะ มีรายได้ ก็คือ ช่วยเหลือตัวเองได้ แล้วก็วัตถุประสงค์ของเพจเนี่ยก็คืออยากให้บุคคลที่เป็นหนี้นะคะ แล้วก็ท้อแท้นะคะ ทำมีรายได้เสริมขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะจุนเจือครอบครัวนั่นเองนะคะ โอเค เราเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะคะ เมื่อวานกับวันนี้นะคะ มีพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆหลายท่านทักมานะคะว่า youpik คืออะไร แล้วมันจะสร้างรายได้ได้จริงไหมนะคะ พี่นกก็ ตอบในคลิปนี้เลยแล้วกันนะคะ แอป youpik เนี่ยเป็นแอปพลิเคชัน ที่มีมาตั้งแต่ 6 เดือนแล้วนะคะ แต่เพียงแค่กระแสของโลกโซเชียลแล้วก็ กระแสอีคอมเมิร์ซเนี่ยเขาจะรู้กัน ในวงที่สังคมที่เขาทำ อีคอมเมิร์ซก็คือนักธุรกิจ ที่ใช้แพลตฟอร์มในการทำการค้าออนไลน์เท่านั้นที่จะทราบ และตอนนี้เขาก็เปิดตลาดแล้ว แล้วก็เหตุผลที่มกรากุมภาที่มัน ที่ตรงนี้เขาบูมก็เพราะว่า คนเริ่มรู้จักเยอะ แล้วก็สมาชิกเริ่มเข้าไปช้อปปิ้งอยู่ตรงนั้นนะคะ แอป youpik เนี่ย เขาเป็น แอปที่สร้างขึ้นมาสำหรับคนไทย เพื่อที่จะ 1. ให้คนไทยช้อปปิ้งได้นะคะ 2. ก็คือ สำหรับ ใครที่เป็น youpikker ก็คือเป็น partner กับ บริษัท youpik เขาก็ให้สร้างรายได้ก็คือสามารถทำธุรกิจร่วมกันได้นั่นเองนะคะ ก็คือที่มาของแอป youpik นะคะ ส่วน ท่านใดที่อยากเป็น นักช็อป เหมือนที่เราเคยดาวน์โหลด Shopee หรือ Lazada มาก็สามารถดาวน์โหลดแอปนี้ไปใช้งานแล้วก็ช้อปปิ้งได้นะคะ สินค้าที่มีอยู่ในนั้นก็ประมาณ ตอนนี้ 14,000 รายการนะคะ เกินแล้วก็ เป็นสินค้าแบรนด์ชั้นนำไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ มือถือ ต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 500 แบรนด์นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับแอปพลิเคชัน แล้วมันมีรายได้ตรงไหนนะคะสำหรับบุคคลที่ช้อปปิ้งนะคะ ข้อดีของสมาชิกคือ เมื่อคุณช้อปปิ้งคุณก็ได้ส่วนลดนะคะ เพราะว่า จะมีราคาถูกกว่าหน้าช็อปนะคะ ถ้าเกิดไม่เชื่อก็ลอง test ดูก็ได้ คุณยังไม่ต้องไปช้อปปิ้งอะไร แต่คุณนะ กดดาวน์โหลดนะคะ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน แล้วก็ รับคูปองส่วนลด เดี๋ยวพี่นกจะ เขียนไว้ใต้ลิงก์นะคะ รับคูปองส่วนลดไปก่อนก็ได้ แล้วก็เพื่อที่จะไปช็อปนะคะ หรือยังไม่ช็อปก็ได้แอบเข้าไปดู นะคะว่า ล็อกอินเข้าไปดูนะคะ ล็อกอินก็ง่ายค่ะ ล็อกอินผ่าน LINE นะคะ ผ่าน Facebook ส่วนตัวเรานะคะ ล็อกอินไปใช้งานระบบ แอบไปดูว่า มันถูกกว่าท้องตลาดหรือถูกกว่าช็อปจริงไหม การันตีว่าถูกกว่าช็อปแน่นอนนะคะ ข้อที่2ก็คือสำหรับบุคคลที่จะเป็น youpikker แบบพี่ ก็คือสร้างรายได้ได้ ในส่วนตรงนี้เนี่ย ในรายละเอียด detail การสร้างรายได้เนี่ย ในส่วนที่พี่นกทำอยู่นะคะ ก็จะมี ทำแบบ dropship 1ละ 2 ก็คือ เปิด ให้ ลูกค้าที่มาสนใจดาวน์โหลด แอปไปแล้วก็เขาก็ไปช้อปปิ้งเองตามใจชอบ สำหรับ เหตุผลที่ dropship เพราะว่าสำหรับลูกค้าที่เขายัง ไม่รู้จักแอปพลิเคชันของเรานะคะ เขาก็อาจจะงงๆหน่อย นะคะ อาจจะไม่เคยใช้ Lazada หรือ Shopee มาก่อน แบบนี้แน่นอนเขาไม่รู้จัก youpik แน่นอน พี่นกก็รับออเดอร์มาแล้วก็ ให้ทาง youpik จัดส่งสินค้าให้เขา นะคะ มันก็ง่ายแล้วก็เก็บเงินปลายทางด้วย เราก็นั่งรับค่าคอมมิชชั่น อันนี้ข้อดีของ dropship ก็คือคุณไม่ต้องสต็อกของ คุณไม่ต้อง จะส่งสินค้า คุณไม่ต้อง เอาเงินสดคุณมาลงทุนนะคะ คุณก็รอรับค่าคอมไป โอเค สำหรับเทคนิคของพี่นกก็แชร์สินค้าที่ 1 ตัดสินใจ ในการซื้อง่าย รองรับความเสี่ยงน้อย 1 ละ กลุ่มเป้าหมายของพี่ 2 ก็คือแชร์สินค้าเกรดพรีเมียม ที่ มีความจำเป็นจะต้องใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็ได้รับค่าคอม 500-600 บาทต่อชิ้น โอเค ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ สำหรับใครที่สนใจที่จะทำ dropship แบบพี่ หรือสนใจที่จะ มีรายได้เป็นแบบ Passive Income จริงๆ ก็มันก็มีวิธีนะคะ ส่วนรายละเอียดก็จะปล่อยคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะ ส่วนบุคคลที่จะทำธุรกิจได้ เรามาปรับ mindset กันนิดนึง เหตุผลทำไมต้องพูดถึงเรื่อง mindset mindset สำคัญในการทำธุรกิจทุกๆอย่าง หรือแม้กระทั่งการทำงาน เป็นพนักงานประจำของคุณก็ตาม mindset คืออะไร mindset คือทัศนคติ แล้วก็ความก้าวหน้าความ advance ของมันสมองคุณ ที่จะทำเรื่องนั้นๆให้ประสบความสำเร็จได้ อาทิเช่น 1 คุณมีงบประมาณอยู่ 1,000 บาท แต่คุณอยากทำธุรกิจ 1,000 บาทสำหรับบุคคลที่มี mindset เขาจะต้องคิดว่า 1,000 บาทเนี้ย ถ้าเราลงทุนไปแล้ว เราต้องได้เรื่อยๆ 2 1,000 บาทของคุณเนี้ย ถ้าลงทุนไปแล้ว มันขายไม่ได้ล่ะ จะทำยังไง แบบนี้คือ mindset ของเรา คุณต้องมี mindset ของผู้กล้าผู้ประสบความสำเร็จก่อน คุณถึงจะทำธุรกิจแล้วก็ทำงานทุกอย่างลุล่วงนะคะ อันนี้มันสำคัญมาก ทำไมต้องมาพูด mindset ก่อน เพราะว่าบางคนบอกว่ามีเงิน 1,000 ไว้ซื้อข้าวกิน แล้วก็กับอีกคนเหลือเงิน 1,000 ฉันลงทุนไปแล้ว แต่ฉันจะต้องตั้งใจทำทุกอย่างนะคะ ให้มันลุล่วงสำเร็จนะคะ แล้วต้องหาวิธีแล้วก็ศึกษานะคะ ไม่มีธุรกิจไหนที่ไม่มีการต้องหาวิธีแล้วก็ไม่มีการต้องศึกษาเพิ่มนะคะ แล้วก็ไม่มีธุรกิจไหนที่ต้องปรับ mindset หรือ mindset แบบเดิมก็ประสบความสำเร็จมันเป็นไปไม่ได้นะคะ ทุกคนต้องมี mindset แล้วก็ทำยังไงถึงจะคุ้ม ถ้าคุณอยากได้ อย่างเช่นคุณขายของชิ้นละ10บาท ชิ้นละ10บาท คุณอยากได้วันละ500นะคะ วันละ500บาท คุณจะต้องขายกี่ชิ้น นี่คือ mindset นะคะ โอเค แล้วถ้าคุณขายของหลักค่าคอมมิชชั่น 10,000 บาท 1 เดือนคุณอยากได้ 100,000 บาท คุณจะต้องขายกี่ชิ้น คุณถึงจะได้ 100,000 บาทนะคะ จากคอมมิชชั่นคุณ 10,000 บาท ประมาณนี้ นี่คือ mindset แต่ถ้าการทำธุรกิจแล้วคุณไม่มี mindset เลย มันก็ยากแก่ความสำเร็จนะคะ อย่างพี่นกนะคะ พี่นกตั้งเป้าไว้นะคะ ตั้งเป้าไว้อย่างง่ายเลย ก็คือ youpik อีก 3 เดือนข้างหน้าก็จะตั้งเป้าไว้อยู่ที่ประมาณ วันละ คอมมิชชั่นวันละ 500 บาท 5 35 เดือนหนึ่งก็ 15,000 ถ้าองค์กรโตหรือใครที่เริ่มรู้จัก youpik แล้ว ใครมีโปรไฟล์ก่อน ใครมีโปรไฟล์ดี ใครเป็นคนที่พูดแล้วเข้าใจง่าย พูดแล้วคนอื่นอยากทำธุรกิจด้วย คนนั้นก็มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จได้เร็วนะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่จะมาให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับการเป็น youpikker นั่นเองนะคะ โอเค ถ้าใครยังไม่ได้ดาวน์โหลดแอปนะคะ กดลงไปใต้ลิงก์นี้นะคะ พี่นกจะใส่คูปอง 60 บาท เก็บไว้ให้นะคะ ให้คุณไปช้อปปิ้งเล่นๆ หรือให้คุณไปแอบดูว่า เฮ้ย มันเป็นยังไงวะ ไอแอปพลิเคชันนี้ตอนนี้ทำไมใครเขาพูดถึง ยูทูบเบอร์ก็พูดถึงแล้วก็มีการโฆษณาเริ่มมีการโฆษณาในลิงก์ ad ของ YouTube มาแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเขาก็จะเปิดตัวแล้วนะคะ อย่ารอให้ถึงวันนั้นแล้วก็ มันจะช้าเกินไปไง ส่วนใครสำหรับที่ตัดสินใจที่จะเป็น youpikker นะคะ ก็ inbox มาแล้วก็ปรึกษาพี่ พี่ยินดีเป็น mentor ให้คุณนะคะ เป็นพี่เลี้ยงให้คุณนั่นเอง โอเคนะคะ คลิปนี้ก็จะยาวเกินไปเสียแล้ว เราก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ แล้วเรามาพบกันในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ